โอเค อ่ะ คำถามต่อมาจากคลิป ปีนี้เศรษฐกิจพัง แต่นี่คือปีทองของการลงทุนในรอบ สิบ ปีต่อจากนี้
อืม
เขาถามว่า คนไทย
อืม
ทำไมไม่ลงทุนมองไม่เห็นข้อเสียอะไรเลย ฝากเงินไว้กับธนาคารมีแต่เสียไม่มีได้
<coughs> ครับ
ขอถามว่าทำไมที่ไทยดอกเบี้ยเงินฝากกับเงินถึงได้แตกต่างกันมากมาย
กับเงินอะไรนะ
ดอก เงินเฉยๆอะ
เงินลงทุนหรือเปล่า
ดอกเบี้ยเงิน
ไม่มั่นใจ ไม่เป็นไร
ค่าความไหม
ไม่เป็นไรเบิร์ต ไม่ไม่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ พี่คิดว่าอย่างนี้เบิร์ต <coughs> มันมีประโยคนึงในคำถามนี้ที่บอกว่าทำไมคนไทยไม่ลงทุน ไม่เห็นข้อเสียอะไรเลย อ่า ขอตอบข้อนี้ก่อน คิดว่าไม่จริง คิดว่าไม่จริง
อืม
ไม่จริงร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย ไม่จริงร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย พี่บอกเบิร์ตว่าการลงทุนเนี่ยนะครับ การฝากเงินออมทรัพย์ก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งครับเบิร์ต เพียงแค่ว่าผลอัตราผลตอบแทนเนี่ย
อืม
มันมันน้อย มันไม่สามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้แค่นั้นเอง มันนับเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง โอเคปะอ่า โอเคปะนะครับ แต่ <coughs> นี้พี่บอกแบบนี้ การลงทุนเนี่ยนะครับ สิ่งที่ต้องเข้าใจเพิ่มขึ้นนะเบิร์ตนะเขาเรียกว่า asset class asset class นะครับ ซึ่งอันนี้บอกใบให้
อืม
เรื่องความเข้าใจเรื่องการลงทุนแบบหนึ่งศูนย์หนึ่งแบบเนี้ยนะ แบบวันโอวันแบบเนี้ยนะครับ เป็นแบบพื้นฐานเรื่องการลงทุนนะ เดี๋ยวเราจะมีการจัดคอร์สด้วย <coughs> อ่า แบบหนึ่งวันจบ หนึ่ง หนึ่งวันจบนะครับ
อืม
ซึ่งคอร์สนี้เราจะมาโอเวอร์วิวกันว่าการลงทุนเนี่ยมันเป็นยังไง และหนึ่งในเนื้อหาเนี่ยคือเรื่อง
อืม
asset class เรื่อง asset class
อื ม
asset class คืออะไรนะครับ asset class คือลำดับชั้นของการลงทุน การลงทุนนะเบิร์ตเป็นเรื่องของการบริหารความผลตอบแทนกับความเสี่ยง risk กับ reward risk กับ
อืม
reward <coughs> การที่ผลตอบแทนมันสูงขึ้น มันย่อมตามมาถึงความเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้นครับเบิร์ต ดังนั้น
อืม
คนส่วนหนึ่งแล้วกันนะเบิร์ตนะ ที่ไม่ลงทุนในหุ้นไม่ได้แปลว่าเขาผิด ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ มันอาจจะเกิดจากการที่เขาเนี่ยประเมินแล้วว่าตลาดหุ้นน่ะมันเสี่ยงเกินไปสำหรับเขา โอเคปะ
อืม
มันเสี่ยงเกินสำหรับเขา เขาอาจจะไปซื้อทองคำก็ได้เบิร์ต เขาอาจจะซื้อทองคำก็ได้
อืม
เขาอาจจะไปซื้อหุ้นกู้ก็ได้ เขาก็ไม่ต้องเปิดพอร์ตเหมือนกัน
อืม
อ่า เขาอาจจะไปซื้อตราสารหนี้ อาจจะไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลก็ได้เช่นเดียวกัน นึกออกไหม ดังนั้นเนี่ยเราฟันธงไม่ได้ว่าการที่เขาไม่ลงทุนในหุ้น
อืม
แปลว่าเขาไม่ลงทุน ไม่ใช่ โอเค อ่านะครับ
อืม
แล้วก็การลงทุนแต่ละคลาสเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่แต่ละคนเนี่ยอาจจะรับได้ไม่เท่ากัน ไม่เท่ากัน
อืม
อ่า ประมาณนี้นะ ตอบข้อนี้ก่อนนะครับนะ แล้วก็ประเด็นต่อมาก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่า <coughs> การลงทุนในหุ้นเนี่ยมันถือได้ว่าเป็น asset class ที่มีความเสี่ยงสูงที่สุดแล้วเบิร์ต
อืม
สูงที่สุดแล้ว ดังนั้นการที่ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศไม่ลงทุนเป็นเรื่องปกติครับเบิร์ต
อืม
เป็นเรื่องปกติ เพราะพี่เล่าให้ฟังว่าขนาดคนอเมริกัน ซึ่งคนอเมริกาเนี่ยเบิร์ตขึ้นชื่อว่าเฮ้ยรายได้ต่อหัวก็สูงใช่ปะเป็นแสนบาทต่อเดือนอ่ามีความรู้มากกว่าคนไทยด้วย มีความรู้มากกว่าคนไทยด้วย ก็คนส่วนใหญ่ยังไม่ลงทุนเลยครับเบิร์ตยังไม่ซื้อหุ้นเลยครับ
อืม
อ่าแสดงว่าเป็นเรื่องปกติเบิร์ตเป็นเรื่องปกติอ่าไม่ได้ผิดปกติแต่อย่างใดครับ
อืม
ประมาณนี้
อืม ๆ
อืม